หนึ่งใน signature เลยนะครับ ดูดูมันจะโดดเด่นมากนะเพื่อน นี่อกสนาม อกสนามตัวนี้นะครับ บิดสิทธิ์ สี่พัน นะครับ แปลงดิสคู่ นะครับ ล้อโต ล้อหลัง แซด เก้าร้อย นะครับ แม็ก แซด เก้าร้อย
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Toca el piso con mi bom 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 bom. Pero tu golpe te dame duro. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมเคโต้นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวบักงูเขียวนะครับว่าอะไหล่แต่งบักงูเขียวมีอะไรบ้างนะครับนี่เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับว่า บักงูเขียวมันแต่งอะไรไปบ้างนะครับ แล้วราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะ รีวิวแบบคร่าวๆนะครับ อะไรอาจจะจำไม่ได้นะครับว่าที่ผมแต่งไปนะครับ บางอย่างก็จำไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาเริ่มเลยแล้วกันนะฮะเอาแบบ ตั้งแต่หัวไปท้ายนะครับ เพื่อที่มันจะไม่ลืมนะครับ ผมจะไล่ตั้งแต่อะไรที่มันอยู่ใกล้ฝั่งนี้แหละ เอาก่อนเลยนะฮะเดี๋ยววนวนวนหนึ่งรอบวนหนึ่งรอบเผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะครับเผื่อใครที่ยังเพิ่งเคยเข้ามาดูช่องผมนะฮะ อันนี้บักงูเขียวนะครับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ แต่งภายนอกให้เป็น แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ นะครับ ก็คือ อ่าแปลงดิสคู่นะฮะ ใส่เข้าไป นี่เลยดิสคู่นะครับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ จะมีดิสเดี่ยวฝั่งขวานะครับ แล้วก็ถ้าเป็น แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ ก็จะมีดิสคู่ฝั่งซ้ายเพิ่มเข้ามาแบบนี้นะครับ นี่เลยโอเค เดี๋ยวรายละเอียดมาชมกันนะครับเพื่อนโอเคเลยนะครับ let's go นี่เกยชิ้นแรกนะครับชิวสโมก ทรง อ่าทรงโหนกทรงโหนกอินโดนะฮะ ก็ตัวนี้อยู่ประมาณ หกร้อยนะฮะหกร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย หกร้อยแล้วกันอ่ะตีหกร้อยนะฮะหกร้อยบาทนะครับ แล้วก็เอาสติกเกอร์ หิมะนะครับ Winter Tape เอาห้าสิบบาทนะครับ ห้าสิบบาท ตัวนี้ แล้วก็อ่ะ สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์อ่า World Superbike นะครับสองพันยี่สิบนะครับ ของ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับก็ แซด เอ็กซ์ สี่ ก็ใส่เหมือนกันนะครับหน้าหน้าหน้ากากเดียวกันก็ตัวนี้ก็เขียนเป็น แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ นะครับผมก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่อ่า แปดร้อยนะครับแปดร้อย แปดร้อย แล้วก็โอเคอันนี้ wrap สติกเกอร์นะครับ wrap สติกเกอร์ wrap สติกเกอร์นี่ wrap เองนะครับตัวเป็นคาร์บอนนะครับคาร์บอน หก ดี นะฮะอันนี้ตัวนี้ไม่นับไม่นับตัวนี้ทำเองนะครับอาจจะค่าสติกเกอร์นิดหน่อยนะครับโอเคถ้าตีก็ไม่ไม่คิดเงินนะฮะไม่ได้ซื้อโอเคครับแล้วก็ตัว wing นะ wing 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 คาร์บอนนะครับตัวนี้เป็น wing คาร์บอนแท้นะครับ wing คาร์บอนแท้ตัวนี้เป็น wing ของ แซด เอ็กซ์ สี่ เอ้ยไม่ใช่ wing ของ Ninja สี่ร้อยนะครับเอามาแปลงใส่ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ wing ตัวนี้ตัวนี้ wing ตัวนี้อยู่ประมาณ น่าจะประมาณ อ่าแปดร้อยนะครับซื้อซื้อของอินโดมานะครับสั่งอินโดมานะครับ ตอนแรกๆตอนนั้นของไทยยังไม่มีนะครับหลายๆอย่างต้องเอามาแปลงแล้วก็สั่งอินโดเข้ามานะครับเพราะว่ารุ่นนี้นิยมมากนะครับของอินโดนีเซียนะครับโอเคนะครับเพื่อนแล้วก็มาตัวนี้ครับอุดกระจกนะครับอุดกระจก Ninja สี่ร้อยนะครับ ของ Ninja สี่ร้อยนะครับใส่ร่วมกันนะครับตัวนี้ สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ ด้านหน้าหมดแล้วนะครับ ถอยขยับเข้ามานะครับขยับเข้ามาตัวนี้เป็น ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับไม่ใช่หลอดฮาโลเจนนะครับของเดิมเป็นหลอดฮาโลเจนสีส้มนะครับตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะครับกระจก smoke ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ อ่าสี่ร้อยครับสี่ร้อยนะครับ สี่ร้อย นะครับแล้วก็ มาด้านบนนะฮะ ด้านบนเด่นๆเลยนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้เดี๋ยวจะพูดพร้อมกันกับชุด แปลงดิสคู่แล้วกันนะครับ เอาเดี๋ยวเอาชิ้นอื่นก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะพูดวกไปวนมาจะงงนะฮะแล้วก็มาชุดข้างบนนะครับจะเป็นกันสะบัด อาร์ ซี บี นะครับกันสะบัด อาร์ ซี ตัวนี้ สองพัน นะครับแล้วก็ตัวขาจับกันสะบัดตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ นะครับ สองพัน สองพันห้าร้อย ก็ สี่พันห้าร้อย นะครับอันนี้เป็นค่าอะไรนะครับไม่ไม่ไม่ได้คิดค่าแรงติดตั้งนะครับทุกอย่างเป็นค่าอะไรทั้งหมดเพราะว่า ทุกอย่างผมติดตั้งเองหมดนะครับก็ผมจะไม่คิดค่าแรงแล้วกันเพราะว่าค่าแรงแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคิดแต่ค่าอะไรก็พอนะเพื่อนแล้วก็มา ตัวนี้เป็นปั๊มบนนะครับปั๊มบนตัวนี้ เป็นเบอร์สิบหกนะครับ สิบหกหรือสิบเจ็ดนี่แหละ เดี๋ยวดูก่อน โอเคสิบหก สิบเจ็ดนี่แหละของ แซด เอ็กซ์ หก นะครับ ไม่รู้จำเบอร์ไม่ได้นะครับของ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับตัวนี้ ปั๊มนิชินตรงรุ่นของ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ กระปุกใหญ่นะครับ ใส่เพื่อมา อ่า ปั๊มล่างนะครับ ตัว ของเดิม แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ฝั่งขวานะครับ ใส่เพื่อให้มัน match นะครับ กับปั๊มล่างนะครับซึ่งเป็นดิสคู่นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นปั๊มของ แซด พัน นะครับเพื่อน นะครับมันเหมือนกันนะครับโมเดลเดียวกันแหละแต่ภายในน่าจะแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยผมไม่รู้นะครับ ก็ใส่แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าขาหูร้อยแปดมิลเหมือนกันนะครับไม่มีปัญหานะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาเดียวกันเลยนะฮะอาจจะแตกกันที่ลูกอาจจะแตกต่างกันที่ลูกสูบนะครับแล้วก็ ปั๊มบน แซด เอ็กซ์ หก นะฮะ แปลงดิสคู่ นะครับ โอเคปั๊มบน สามพันห้าร้อย นะครับมือสองสภาพดีใหม่กริบนะครับใหม่กริบเลยผมบอกเลยว่าใหม่กริบมาก ไม่มีตำหนิแม้แต่จุดเดียวนะครับตัวนี้ ได้มาดีมากนะครับ สามพันห้าร้อย เพื่อนๆเอาอย่างนี้เลยหมด สี่หมื่น โช้คหน้า แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ ไดสีทองเออรินนะฮะ แล้วก็ สายเบรกนะครับแล้วก็ ดิสซ้ายนะฮะปั๊มซ้ายชิ้นต่อไปนะครับโอเคกาดหม้อน้ำนะครับกาดหม้อน้ำ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับเป็นงานอลูมิเนียมสีดำนะครับงาน สั่ง Shopee มานะครับตัวนี้ประมาณ น่าจะแปดร้อยเก้าร้อยนะครับประมาณนี้ไม่ถึงพันนะฮะ ตัวนี้ มาต่อกันที่ จะงงๆหมุนไปหมุนมาหน่อยนะครับเพื่อนๆมัน ไม่รู้จะเอาอะไรก่อนอะไรหลังดีนะฮะแล้วก็มา อ่าครอบถังโหนกสนามนะครับครอบถังโหนกสนาม เอ่อสองพันห้านะครับ ครอบถังโหนกสนามสองพันห้า แล้วก็ครอบสวิงอาร์มสองพันห้าครอบสวิงอาร์มทรง ZX หก อาร์ นะครับ แล้วก็เอามา อกนะครับอกสนามอกสนามตัวนี้นะครับบิดสิทธิ์ สี่พัน นะครับรวมสติกเกอร์รวมอะไรต่างๆนะครับตัวนี้ สี่พัน นะครับอกสนาม นี่เลยสวยๆนะครับดูให้ดูอกสนามนี่เป็น signature คันนี้เลยนะครับอกสนามเนี่ยหนึ่งใน signature เลยนะครับดูดูมันจะโดดเด่นมากนะเพื่อน นี่อกสนาม นี่ทรงสวยนะครับ อกสนาม ของจริงแล้วก็ต่อเลยนะครับเป็นตัวต่อพักเท้านะครับแบรนด์แมกนัมนะครับของ Magnum Racing Shop นะครับก็พูดได้ง่ายคือเป็นอ่ายี่ห้อที่ผม ของผมเองนะครับ เป็นยี่ห้อของผมเองนะฮะที่ทำขึ้นมานะครับขายของโดยเฉพาะก็คือเพจ Magnum Racing Shop หรือว่าร้านค้า Shopee Lazada TikTok ใช้ชื่อว่า Magnum Racing Shop นะครับใครสนใจอะไรตัวไหนก็ทักเข้ามาได้นะครับสำหรับ ZX ห้า ZX สี่ อาร์ นะครับเพื่อนๆ อ่ะ ก็โฆษณาขายยาไปด้วยนะครับ <laughs> ตัวนี้อ่ะตัวนี้ขายอยู่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซี เอ็น ซี อย่างดีนะครับตัว อ่าตัวพักเท้า racing นะครับใส่เข้าไปแล้วนี่ ท่าขี่ racing มากๆนะครับยังกับเกียร์โยงนะครับเหมือนกันเดี้ยนะครับยกค่อนข้างที่จะสูงนะครับเพื่อตอบโจทย์การขับขี่ที่แบบ racing นะครับโอเคเพื่อนๆมาที่ตัวเบาะนะครับตัวนี้เบาะ เป็นผ้าเบาะหนัง Alcantara นะครับหนังกับ Alcantara นะครับ น่าจะเป็นหนังเทียมนะครับไม่ใช่หนังแท้หรอกเป็นหนังเทียมนะครับแล้วก็เสริมเบาะนะครับเสริมเบาะขึ้นมาเพื่อให้มัน match กันกับตัว อ่าต่อพักเท้านะครับที่ยกสูงขึ้นมาแล้วก็เบาะยกสูงแล้วก็ตัวครอบถังโหนกนะครับยกสูงขึ้นมานะครับ เพราะว่าถ้าไม่เสริมเบาะเนี่ยพอนั่งลงไปปุ๊บตัวนี้จิกพุงนะครับพอเสริมเบาะแล้วก็จะหายนะครับไม่จิกพอดีนะเพื่อนโอเค นะครับแล้วก็ โอ้ราคาเท่าไหร่ล่ะ เบาะนี่ปาดมาห้าร้อยค่าผ้าเอาสองร้อยกันโอเคเจ็ดร้อยบาทนะครับ แล้วก็ ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกหลังสองร้อยอ่า ตัวท่อนะครับท่อ ท่อตัวนี้เป็น อ่าท่อแบรนด์ไทยนะครับก็ผม อ่าบอกเลยแล้วกันว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับเป็นท่อไดนามิกนะครับท่อตัวนี้เป็นไดนามิกสแตนเลสคอสามนิ้วนะครับปลายคาร์บอนนะครับปาก ซี เอ็น ซี นะครับตัวนี้โมเดลสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมามือสองครับ ก็ถ้าเป็นมือหนึ่งน่าอยู่ประมาณ แปดพัน บาทนะครับโดยประมาณนะครับเพื่อนโอเคนะครับ แล้วก็มา ไฟท้ายนะครับ ไฟท้าย JPA นะครับ ไฟท้าย JPA มีไฟเลี้ยวในตัวนะเพื่อนก็ ตัวนี้ ก็ซื้อมาจาก Magnum Racing Shop อยู่แล้วนะครับ ก็คือร้าน Magnum Racing Shop ผมเองนะครับเพื่อนขายไฟท้าย JPA นะครับ ดียังไงเดี๋ยวผมให้ดูนะเพื่อนโอเคตอนเปิดไฟมันจะมีไฟวิ่งนะครับ นี่ นะครับ นี่คือทีเด็ดของไฟท้าย JPA นะครับ ตอนไฟเปิดไฟเปิดกุญแจไฟวิ่งนะครับ แสงสว่างนะครับ ดูดูผมให้ดูนี่กลางแจ้งนะครับ กลางแจ้ง นี่คือแสงสว่างกลางแจ้งนะครับ นี่ สว่างแน่นอนใช้งานตีตอนกลางวันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวตีไฟผ่าหมากให้ดูนะเพื่อน ปั๊บนี่ เดี๋ยวตีไฟผ่าหมากให้ดูนะครับ นี่ ตัวนี้เราแถมรีเลย์ให้ด้วยนะครับ ใครชอบไฟเลี้ยวเร็วไฟเลี้ยวช้าปรับได้เลยนะครับ แถมรีเลย์ให้นะครับในกล่องนะครับของไฟเลี้ยว JPA รีเลย์ของ แซด ยี่สิบห้า อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับดำๆนะครับ มองเห็นเลย เปลี่ยนง่ายๆนะครับ เปลี่ยนง่ายนิดเดียวนะครับ ล้วงมือเข้าไปดันออกเข้ามาเสียบออกอันเก่าออกเสียบเข้าปลั๊กตรงรุ่นนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นไฟเบรกนะเพื่อนเบรก นี่ครับเบรกตรงกลางสีแดงนะครับเบรก อ่าจบไปสำหรับไฟท้ายนะครับ ขอขายยาอีกนิดนึงนะเพื่อนๆก็ไฟท้าย JPA นะครับ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ก็อยู่ในราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับ ใน Shopee Lazada TikTok นะครับ หรือสั่งที่เพจแนะนำที่ TikTok ก็ได้นะครับ ก็ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้รับประกันด้วยนะครับ มีรับประกันหลังการขายนะครับ เป็นของแท้จากโรงงาน JPA นะครับนำเข้ามาจากบริษัทผู้ผลิตโดยตรงนะเพื่อนรับประกันของแท้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ สุดท้ายท้ายสุดจะเป็นล้อโตนะครับ ตัวล้อโตนะครับ ล้อโต ล้อหลัง แซด เก้าร้อย นะครับ Max แซด เก้าร้อย ลายเดียวกันเลยนะครับ กับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับนี่ ซึ่งเป็น ล้อหลังขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ของเดิมนะครับ ล้อหลังของ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ อยู่ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ เป็นล้อเท่ากันกับ Ninja หกห้าศูนย์ นะครับ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ใหญ่กว่า Ninja สี่ร้อย นะครับ Ninja สี่ร้อย ล้อแม็กกว้าง สี่ นิ้วนะครับ แล้วก็ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ กว้าง สี่จุดห้า นิ้วนะครับ อัพเป็นล้อโต แซด เก้าร้อย เป็น ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ซึ่งจากยางเดิม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เปลี่ยนเป็นยาง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ทับ ห้าห้า นะครับ นี่เลย แล้วก็เต็มเต็มดูดูนะครับ ก็แน่นอนนะครับ ได้มาซึ่งความสวยต้องแลกด้วย ค่า ความหนักนะครับ ความหน่วงนะครับ แล้วก็เปลืองน้ำมันขึ้นนะครับ ข้อดีข้อเสียมีอยู่แล้วนะครับ เห็นเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ข้อดีคือถูกใจนะครับ สวยไม่สวยไม่รู้แล้วแต่คนมองนะครับ ข้อดีคือถูกใจนะครับ ข้อเสียคือกินน้ำมันนะครับ เปลืองตังค์นะครับ เปลืองยางนะครับ โอเค ใครรับได้ข้อดีข้อเสียก็จัดไปนะครับ ตัวนี้แปลงล้อโตหมด อ่าสามหมื่นนะครับสามหมื่นนะครับ รวมสีนะครับ รวมสีล้อรวม ปั๊มล่างห้อยล่าง รวมขาจับรวมจานทุกอย่างนะครับ สามหมื่นบาทจบนะครับสำหรับล้อโตรวมยางนะครับ แล้วก็ โอเค มาตัวต่อไปนะครับ Spoon นะครับ Spoon ก็สามร้อยบาทนะครับ ตัว หางปลาหลังนะครับ หางปลาหลัง ห้าร้อยนะครับห้าร้อยหกร้อยนะครับของนินจาของอสูรนะครับ ใช้ร่วมกันนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ตั้งใจเปลี่ยนนะครับ ไปเปลี่ยนยางแล้วทีนี้ร้านลืมล็อก น็อตล็อกหางปลาให้นะครับ <laughs> ขี่มาแม่งหลุดกลางทางโถ่เอ้ย ระวังนะครับ นี่ผมใส่ double lock เลย ป้องกันมันหลุดอีกนะครับ เสียเงินทิ้งโดยเปล่าประโยชน์อันตรายด้วยแม่งมันดีดเข้ากับสเตอร์หลังเรานะครับ อันตรายมากนะเพื่อน ก็บางทีใครเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อช่างลืมขันให้นะ ผมบอกเลยว่าหลุดนะครับ หลุดจริงนะครับ หลายคันแล้วนะครับ ผมเจอมากับตัวนะ นี่ผมใส่ double lock เลยน็อตตัวเมียสองตัวขันอัดกันไว้แน่นอนไม่มีหลวมนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีกเนาะ สติกเกอร์เล็กๆน้อยๆกระยุ้มกระยิ้มไม่นับนะครับพวกนั้นนิดๆหน่อยๆนะฮะอะไหล่แต่ง ZX ห้า อาร์ นะครับ เอฟ ซี ขอมาจัดให้นะครับ นี่เป็นการรีวิว ครั้งล่าสุดนะครับ ว่าแต่งไปเท่าไหร่นะครับ คันนี้ก็ บางคนก็บอกเวลตันนะครับ โอเคครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ